เมื่ออะดรีนาลีนมันพลุ่งพล่าน หัวใจเราก็ฟุ้งซ่าน สองเท้าเราจึงต้องออกเดินทาง เพื่อตามหาแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เพื่อปลดปล่อยพลังงาน คิดแล้วจะรอช้าอยู่ใหญ่ ได้เวลาออกไปผจญภัยแล้วครับ วันนี้เฮียโอก็พามาที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์เส้นทางในการเดินจะยากง่ายขนาดไหน และธรรมชาติที่นี่จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮียโอ๋ออนทัวร์ก็จะพาไปเที่ยวเขานางพันธุรัตน์นะครับ
วันนี้ลูกๆไปโรงเรียนนะคะเฮียโอกับเจ๊หนิงก็จะพาเพื่อนๆมาดูเขานางพันธุรัตน์กันค่ะว่าทางเดินเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงมีอะไรน่าเที่ยวไปค่ะ
แล้วถ้าใครเข้ามาไม่ถูกก็ตั้ง GPS นะครับ ว่ามาวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ ขับตาม GPS มาได้เรื่อยๆเลยครับ
เพื่อนๆเพิ่งรู้ว่าเนี่ยที่นี่มีลานกางเต็นท์ด้วย
และนี่ก็เป็นครั้งแรกกับการมาเที่ยวเขานางพันธุรัตน์และเส้นทางการเดินขึ้นไปยังจุดชมวิว จะมีความยากง่ายขนาดไหน ไปติดตามรับชมพร้อมกันครับ ทำการ
เดี๋ยวเราเข้าไปจอดกันก่อนค่ะ
จอดรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ใครมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎด้วยนะครับ ที่นี่เขาห้ามให้อาหารลิง อันนี้นะครับก่อนเราจะขึ้นไปเราก็ต้องไปติดต่อที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก่อนนะครับ
ก็คือเส้นทางระยะสั้น 150 เมตรนะคะ ก็จะมี 3 จุดด้วยกันนี้นะคะ ก็คือจุดแรกก็จะเป็นศาลแม่นางพันธุรัตน์นะคะ จุดที่ 2 ก็จะเป็นเมรุนางพันธุรัตน์และจุดสุดท้ายก็จะเป็น ช่องกระจกนางพันธุรัตน์นะคะ รวมระยะทางแล้ว 150 เมตรนะคะ ใช้เวลาร่วมกัน นะคะ 20-30 นาทีในการเดินขึ้นและลง
ในตรงจุด ที่ว่า 150 เมตรเนี่ยนะ
ก็จุดตรงจุด 150 เมตรก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะคะถ้าเป็นเส้นทางระยะไกลนะคะ ก็จะเป็นเชิงนิเวศและแนวผจญภัยนะคะ 2.5 กิโลเมตรนะคะ ถ้ารวม
2.5 กิโลเมตร
ก็จะเป็นลานเกลือแก้วบ่อชุบตัวพระสัง จุดชมวิวคอกช้างและจุดชมวิวโคกเศรษฐีนะคะ ส่วนถ้ำมะยมตรงนี้จะปิดไม่ให้เข้านะคะ เพราะว่าทัศนวิสัยไม่เหมาะสมนะคะ จะมีมูลของค้างคาวเยอะมากค่ะและเป็นอากาศที่อับชื้นและมีเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคนะคะ
ที่น้องบอกว่า 2.5 กิโลเมตร ก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ที่จุดเริ่มต้นนี่แล้วก็วนๆกลับมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้อีกทีนึง
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือเดินวนได้เลยเนาะ
เดินวนได้เลย
อันนี้มีป้ายบอกทางตลอดไม่ได้เปี่ยวไม่ได้อะไรเนาะ
ก็จะมีราบสลับกับชันบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็น เชิงนิเวศและแนวผจญภัยอะค่ะ
โอเคครับ
ชันนี่หมายถึงว่าชันมากไหม
มีราบสลับกับชันค่ะและมีองค์ประกอบของหินปะการังด้วยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ ก็
อันนี้มีค่าใช้จ่ายในการเข้าชมเที่ยวอะไรไหมคะ
อันนี้เข้าฟรีอะค่ะ
อ๋อเข้าฟรีนะครับ
อันนี้เข้าฟรีนะคะก็เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจพื้นที่ท่องเที่ยวกันค่ะไปค่ะ
เผื่ อท่านใดสนใจก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับที่นี่
ที่เขานางพันธุรัตน์ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
นี่ค่ะ ระยะทางสั้นๆคงไม่ไปอาจจะไป 2.5 กิโลเมตร พาพี่ตึกเดินขึ้นเขา
ก็ไม่ได้ไกลมากนะ 2.5 กิโลเมตร
ไม่ได้ไกลมากเอาพาพี่ตึกเดินขึ้นเขาเลย
โอเคอยู่ เดี๋ยวเรา เดินชมธรรมชาติไปเรื่อยนะครับ
โอ้ยบรรยากาศดีมากวิวดีมากตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ด้วยนะ
ไหนๆเฮโอก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินระยะ
ใคร
2.5 กิโลเมตรมาถึงแล้วเราก็ต้องไปให้สุดแล้วค่อยไปหยุดด้วยการนอนปวดขาพูดจบแล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับ
อย่างที่น้องเขาแนะนำสถานที่ไปเขาว่าก็จะมีอยู่การเดินแบบ2แนวก็คือระยะสั้นกับระยะยาวระยะสั้นนี่ก็คือ150เมตรส่วนถ้าเกิดว่าเป็นระยะยาวเนี่ยก็คือเดิน 2.5 กิโลเมตรอันนี้ก็คือวนวนจนกลับมาถึงที่จุดเริ่มต้นได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่นะครับ
นะคะเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
นี่ก็จะเป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาติครับที่ครับไปลุยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ สายกางเต็นท์ก็สามารถมาแวะ กางเต็นท์ที่นี่ได้นะครับ
นี่เป็นเส้นทางระยะสั้นนะคะ150เมตร เนี่ยค่ะอันนี้ขึ้นทางระยะสั้นค่ะนี่คือ150เมตรอันนี้
อันนี้มีเที่ยวอะไรบ้างก็ตามป้ายนี้เลยครับอันนี้เป็นเส้นทางระยะสั้นนะครับ โอเคไปลุยกัน
มาเลย
นี่เราขึ้นมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับ ศาลแม่นางพันธุรัตน์นะครับ
ค่ะมาถึงที่นี่ก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่นี่ก่อนก็คือศาลแม่ นางพันธุรัตน์นะคะ
อันนี้ก็จะเป็น จุดชมวิวนะครับ
สวยมาก ว้าว
ถือเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวแบบ ไม่รับเนาะ
ไม่รับเลยดีมากบรรยากาศ
เดินขึ้นมาง่ายมาก
แต่ว่าใครที่พาเด็กๆมาก็ต้องระวังน้องตกหน่อยนะคะ เด็กเล็กมากนะคะต้องระวังนิดนึง
นี่นะครับ โอ้ยสวยสวยสวย
สวยมากเลย
ช่องนี้ลมเย็นมากเลยนะครับ ก็วิวดีมากด้วย ใครผ่านไปผ่านมา แถว ชะอำนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาเที่ยวชมได้ สวยเลยเดี๋ยวเพื่อนๆ
วิวดีมาก
ลมเย็นด้วยนะบนเนี้ยไม่ร้อน
อากาศเย็นๆสบายเลยอ่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างก็พาลูกๆมาเที่ยวกันได้นะ
หรือใครจะแวะมากางเต็นท์ก็ได้นะครับ
ไปเดี๋ยวไปตรงอื่น
เดินทางเข้ามาจากถนนใหญ่ก็
นิดเดียวนิดเดียว
ใกล้นิดเดียว โอเคครับ เดี๋ยวไป จุดถัดไปกันต่อ นี้ก็สามารถขึ้นไปอีกได้นะครับ
อุ้ยเป็นช่องกระจกจริงๆด้วย
ใช่ครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น
ช่องกระจกนางพันธุรัตน์
จุดที่เรียกว่าช่องกระจกนางพันธุรัตน์นะครับ ที่นี่ก็ถือเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกที่นะครับ ที่มีความสวยงามมากๆเลย เดินลงมาจากเส้นทางระยะใกล้แล้ว เราก็ไปต่อกันที่เส้นทางระยะไกล 2.5 กิโลเมตร เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่นี่จะเดินยากง่ายขนาดไหน และสภาพเส้นทางในการเดินจะเป็นยังไง ตามไปรับชมได้เลยครับ
บ่อชุบตัวพระสางแล้วก็มีลานเกือกแก้วด้วยเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่นะครับก็ มีป้ายเตือนนะครับอย่าส่งเสียงดัง เดี๋ยวยักษ์จะได้ยินนะครับ <laughs> เส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ ก็จะเดินใน ร่มไม้แบบนี้เลย อันนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อ อีก 300 เมตรก็จะถึงร้านเกือกแก้วนะครับ ส่วนบ่อชุบตัววัดสังอีก 550 เมตร มีอะไรจะให้ดูนะครับ <laughs> อันนี้ครับ พอ เดินมาถึงตรงจุดตรงป้ายนี้ก็จะ
ไม่ชันนะดูจากสภาพแล้วไม่ชันเลย
ลักษณะทางเดินก็จะประมาณนี้ครับ แบบเอาเรื่องอยู่
สอง
<laughs> เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถ นั่งพักไปได้นะครับ ถ้าเกิดแบบ ช่วงหมดแรงเนาะ
มีแอร์เย็น
แต่ว่าก็แนะนำนะครับว่าใครมาเดินก็ พกน้ำติดตัวขึ้นไปด้วย ได้เหงื่อกันเลยทีเดียว
ว้าวทางราบเรียบแล้ว
แต่ก็เดินทางชันขึ้นมานิดเดียวครับ นี่เราก็ เดินมาเรื่อย นี่จะเป็นลานเกือกแก้วนะครับ
กว้างประมาณ3 ไร่เลยนะเนี่ย
อันนี้เหรอลานเกือกแก้วเหรอตรงนี้
ใช่ตรงเนี้ยประมาณ3ไร่เลยนะ
ไปต่อครับ ไปบ่อชุบตัวพระสังก่อน แต่นี้เราก็ แยกมาทางซ้ายนะครับ ไปบ่อชุบตัวพระสัง เดินขึ้นไปเรื่อยตามทางนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยนะครับ ก็จะต้องปีนเขาปีนหินอย่างเงี้ย ปีนหินขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ปีนโดยใช้รองเท้าตึก
เส้นทาง นี่เจหนิงก็ยังไม่ตกตึกนะครับ ยังปีนขึ้นไปได้เรื่อย นี่ก็เป็นเส้นทางที่เหมาะกับในวันที่ยังมีแรงนะครับ ในวันที่ยังมีแรงก็ เดินขึ้นมาเที่ยวกันก่อนนะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยก็จะเห็นป้ายนี้นะครับ บ่อชุบตัวพระสัง ใครอยากตามรอยก็มาเลยนะครับโอ้ยวิว <laughs> วิวหน้าผาอย่างนี้เลยนะครับ
ทิ้งรอยไว้ไหม
จะให้ดูนะครับ <laughs> ว่า เลยหินนี่ออกไป เป็นไงนะครับ โอ้ย <laughs> นี่คือหน้าผาเลยนะครับ
โอ้ยเป็นเวิ้งหุบเขาเลยเพื่อนๆ
ข้างในนี้เป็นหุบเขาเลย
เป็นหุบเขาเลยอะ
โอ้ย เอาเรื่องอยู่
ลึกเลยแหละ
สวยสวยสวย นี่นะครับก็จะให้ดูนะครับวิว ตรงที่เฮียโอนั่งอยู่นะครับ จะประมาณนี้เลย
นี่ตอนนี้อยู่ที่บ่อชุบตัวพระสังนะคะ จุดชมวิวนี่สวยมากๆเลยจริงๆ โอ้ ลึกมาก ไม่กล้าไปตรงขอบหินนะ มีเฮียโอกล้าไปคนเดียวแหละ โอ้ สวยจัด ชื่อว่าบ่อชุบตัวพระสังเนี่ยนะคะ เพราะว่าตรงที่เราไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเมื่อกี้ คือหุบตรงนั้นน่ะ ก็คือพื้นที่ห่วงห้ามที่นางพันธุรัตน์เนี่ยไม่ให้พระสังเนี่ยเข้าไป ทีนี้ คือถ้าเกิดว่าเข้าไปเนี่ยก็คือเป็นบ่อชุบตัวอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเกิดอย่างเราๆเนี้ย ถ้าเกิดลงไปชุบตัวนะคะ ก็จะได้หอกกลับบ้านทันที เพราะว่าตุยค่ะ ลึกมากค่ะ บอกเลย มันชุบตัวกันอย่างนั้นแหละ
ห้ามนะครับ ห้ามลงไปชุบตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวตุย <laughs> แต่เราก็จะต้อง
เห็นไหมยันเขาอะ
ลงเส้นทางที่เราขึ้นมาโหดๆเมื่อกี้นะครับ โอเค
ตอนแรกว่าไม่อยากกลับทางนี้เลยนะ
เดี๋ยวตอนขาลงนี่ก็เฮียโอขออนุญาตปิดกล้องกันนะครับ
แต่ทำไงได้
เพราะว่าค่อนข้างจะลงลำบากเนาะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างค่อย เปิดกล้องต่อนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เราก็กลับลงมาถึง ตรงทางแยกที่เราขึ้นไป บ่อจุบตัวพระสังแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อที่จุดชมวิวคอกช้าง จุดชมวิวคอกช้างนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีเป็น แต่ไม่มีหลังคานะครับ ออกแนวร้อน <laughs> ใครจะมาเดินที่นี่ก็แนะนำมาช่วง เช้าๆเลยนะครับ อันนี้เราก็ เดินมาถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวทุ่งเศรษฐีนะครับ โอ้เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับสวยๆ เห็นตรงจุดลานกลางเต็นท์เลยครับตรงนี้ ธรรมชาติคือดีมากครับ
อืม
อันนี้ก็
อืม
แนะนำนักท่องเที่ยวนะครับ ใครจะมาก็ เน้นเป็นช่วงเช้าๆหน่อย อันนี้จุดที่เราอยู่นี่สูงกว่าตรงกระจกนางพันธุรัตน์นะครับ ตรงจุดนั้นก็
ตรงนี้สูงกว่าเยอะ
ถือว่า เตี้ยไปเลยนะครับตรงจุดนั้น และคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ และถ้าท่านใดต้องการรับชมคลิปเต็ม ก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจเฮียโอ๋ออนทัวร์และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เฮียโอด้วยนะครับ บ๊ายบาย เฮียโอ๋ออนทัวร์เพราะชีวิตคือการเดินทาง